สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะมีคลิปดีๆเกี่ยวกับต้นรักแรกพบ ดอกสวยน่าปลูกมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ ต้นรักแรกพบนะคะเป็นพันไม้นำเข้าที่มีดอกสวยงาม เป็นพืชวงเดียวกันกับชมพู่ ซึ่งพืชสกุลนี้นะคะมีอยู่ด้วยกันประมาณ 45 ชนิด มีถิ่นกำเนิดนะคะอยู่ในป่าตอนเหนือของประเทศออสเตรเลีย มีบางชนิดนะคะที่อาจพบได้ในประเทศอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์ค่ะ ต้นรักแรกพบนะคะมีลักษณะเป็นไม้พุ่มขนาดเล็ก มีความสูงนะคะโดยประมาณ 1-3 เมตร ในบางพื้นที่นะคะอาจมีขนาดความสูงของลำต้นได้ถึงประมาณ 20 เมตรค่ะ ลำต้นนะคะมีลักษณะกลม เปลือกลำต้นบางเป็นสีน้ำตาล ใบนะคะจะเป็นใบเดี่ยว รูปขอบขนาน โคนใบสอบ ปลายใบแหลม เรียงสลับ แผ่นใบนะคะจะมีสีเขียวเป็นมัน ค่อนข้างหนา ขอบใบและผิวใบเรียบ มีขนาดความยาวของใบนะคะประมาณ 14-15 เซนติเมตร ยอดและใบอ่อนนะคะที่แตกขึ้นใหม่จะมีสีน้ำตาลอมแดงค่ะ ในส่วนของดอกนะคะจะมีทั้งสีเหลือง สีชมพู สีส้ม สีแดง สีแดงอมส้ม ซึ่งขึ้นอยู่กับแต่ละสายพันธุ์นะคะ ชนิดที่มีดอกสีชมพูนะคะจะมีกลิ่นหอมมาก ออกดอกเป็นช่อ ทรงกลมขนาดใหญ่ ตามซอกใบและปลายกิ่ง ในแต่ละช่อนะคะจะมีดอกย่อยเป็นจำนวนมาก กลีบดอกหนาและแข็ง ส่วนโคนนะคะเชื่อมติดกันเป็นหลอด ส่วนปลายแยกเป็น5แฉกมีเกสรตัวผู้จำนวนมากนะคะที่กลางดอก โดยจะโผล่มาเหนือกลีบดอก ดอกบานทนทาน อยู่ได้นานประมาณ1สัปดาห์ และจึงร่วงโรยไป มักออกดอกนะคะในช่วงฤดูร้อน สามารถให้ดอกได้นะคะตลอดทั้งปีค่ะ ในส่วนของผลนะคะจะมีขนาดเล็กคล้ายชมพู่ มีลักษณะเป็นรูปทรงกลม เปลือกผลสีเขียว เมื่อแก่นะคะจะกลายเป็นสีน้ำตาล แยกออกเป็น3พู ปลายผลนะคะมีเส้นยาวแหลม บริเวณขั้วผลมีกลีบเลี้ยงติดอยู่แน่นค่ะ การขยายพันธุ์รักแรกพบนะคะทำได้โดยวิธีตอนกิ่งและการปักชำกิ่งค่ะ ในส่วนของการปลูกนะคะ ต้นรักแรกพบนะคะ สามารถปลูกได้ดีในดินทั่วไปที่มีความอุดมสมบูรณ์ ระบายน้ำได้ดี ไม่มีน้ำท่วมขัง ต้องการความชื้นสูง ชอบแสงแดดแบบเต็มวัน ต้องการน้ำในปริมาณปานกลาง ปลูกได้นะคะทั้งในกระถางขนาดใหญ่หรือปลูกลงดินกลางแจ้ง เป็นพืชที่เติบโตได้รวดเร็ว ทนแล้งได้ดี และให้น้ำนะคะเช้าเย็นในวันต่อๆไป ใส่ปุ๋ยคอกสลับกับปุ๋ยสูตร 16 16 16 บริเวณโคนต้นเดือนละครั้ง จะทำให้มีการเจริญเติบโต และให้ดอกสวยงามได้ไม่ขาด หลังจากดอกหลุดร่วงไปแล้วนะคะ ควรตัดแต่งกิ่งออกทันที เพื่อให้สามารถแตกยอดมีดอกใหม่มาทดแทนได้รวดเร็วขึ้นค่ะ ในส่วนของประโยชน์นะคะ นิยมปลูกเป็นไม้ประดับตามอาคารบ้านเรือน และตามสถานที่ต่างๆ โดยจะปลูกเป็นกลุ่มหลายๆต้นในพื้นที่กลางแจ้ง หรือปลูกในกระถางขนาดใหญ่ก็ได้เช่นกันค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ กับต้นรักแรกพบ ดอกสวย น่าปลูก คงจะได้รับความรู้และประโยชน์ดีๆกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามรับชมช่อง Aranya Channel กดติดตามแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆค่ะ คลิปหน้านะคะ อรัญญาจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเรื่องอะไรนั้น อย่าลืมติดตามกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ